เราก็ราดไปน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ย
อืม
ก็กินนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับช่อง
ครอบครัวตัวกลม
ครอบครัวตัวกลม
<laughs>
ลัน
ลา
ลันลา
ลาลันล
ลาลาลา
ลันลา
า
วันนี้เราจะมากินเมนูใต้น้ำกันนะคะ
ใต้น้ำด้วย
บุ๋ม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 
เมนูนั้นก็คืออะไรคะคุณพ่อ
วันนี้เป็นเมนูปลาทับทิมย่างเกลื
เย
อ เป็นเมนู้แบบง่ายๆนะครับผมสบายๆบ้านเราเองเลยนะครับ
ค่ะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะอันนี้ก็จะเป็นป่ลาทับทิมค่ะตัวใหญ่ๆสดๆร้อนๆแล้วก็เราก็จะมีน้ำจิ้มสองแบบก็คืออันนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะคะพอน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
แล้วก็จะมีตัวนี้
นี่ครับผม
อ่า อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแบบเหมือนออกหวานๆนิดๆใส่ถั่วค่ะ
ส่วนของหนูก็จะเป็นปลาเหมือนกันนะคะ
ค่ะของลูกก็เป็นปลาทอดค่ะ
แล้วกินแบบสไตล์เมี่ยง
เราทาน ใช่แล้วก็จะมีผัก
สไตล์เมี่ยงครับผม
มีผักแก้มด้วย
ใช่ครับ
กินกับขนมจีนก็ได้นะคะเราก็ทานกันเลยไหมคะ
ทานก็เลย
ทานกันเลยค่ะ
อ่า ทานกันเลยลูก
ค่ะนี่ทานของใจหมาค่ะ
ของใต้น้ำ
ต้องเหมือนน้ำน้ำลูกบุ้ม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 อย่างเงี้ย
เรากินข้างบนก็พอลูก
ไม่ได้ไปกินในน้ำนะลูกกินบนบกแต่กินของที่อยู่ในน้ำ
อืม
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
นะครับกินกับขนมจีน
โอ้ปลาอยู่ไหนเนี่ย
ปลาอยู่ข้างหน้าอ่ะเอาก่อนเอาก่อน
โอเค โอ้โห
โล่งใช่ไหม
โลกใช่ปลามันบัง <laughs> เอ้ยไม่ใช่ปลามันบังผักมันบัง
เป็นปลาทับทิมสดๆเลยนี่ครับ เนื้อหวานหวาน นี่ครับผม
อืม
เนื้อสีขาวหวานหวาน
อืม
แล้วก็น้ำลายจะไหล
อืม
กินแบบ อ่า เมี่ยง
ก็อยากก็บุกค่ะ
นี่
อืม
นี่ครับนี่
น้ำจิ้มตัวนี้มันจะมีความแบบหวานหวานนิด
ปั๊บ ใช่ครับอันนี้ครับเป็นเมี่ยง แม่ลองชิมซีฟู้ดด้วย
ๆอืม แม่ขอเนื้อปลาก่อน โอเค
อืม
มันจะลองชิมซีฟู้ดนิดนึงอย่างนี้เป็นซีฟู้ดแบบ อืมแค่กลิ่นก็แบบว่ามะนาวอะไรเงี้ยหอมมาก
อืม
อืม อืมซีฟู้ดอร่อย
แซ่บมาก
แต่เผ็ด
แซ่บ อืม
อือหืออร่อยสะเทือน
อืม
แต่แม่จะชอบเป็นตัวนี้มากกว่าเพราะว่ามันจะไม่เผ็ด อันนั้นมันจะเผ็ด
แม่กินเผ็ดไม่เก่งค่ะ
อ่ะพ่อลองชิมไหม
ได้เลย
อันนี้มันจะแบบเออคล้ายๆแบบ feel คล้ายๆแบบเรากินขนมจีนน้ำพริกบ้านเราอะที่เขาใส่ถั่ว
อืม
นี่ก็เป็นอย่างนี้นะคะมีถั่ว
นี่ครับ
ค่ะ
หวานๆนิด
คุณแม่กินเผ็ดไม่เก่งค่ะ
ๆใช่ค่ะลูก
ขนมจีน ผักด้วย
จริงเหรอขนมจีนก็คือเหมือนคล้ายกินขนมจีนน้ำยาเนาะ แล้วก็มีลองมีเนื้อปลา
ป๊าบ
อร่อยมาก เนื้อปลาสดนะเนี่ย
นี่ครับผม
โหเข้าปากได้ไหมพ่อ เนื้อปลาสดมาก
อืม อืม น้ำจิ้มคล้ายๆน้ำยา หวานหวาน
ใช่น้ำยาน้ำเขาเรียกว่า น้ำยาน้ำพริกหรือเปล่าเนี่ย
อืม
เพราะว่าใส่ถั่วไง
เหมือนกินขนมจีนน้ำพริกอะ
ใช่
น้ำยาพริก
แต่แม่ชอบนะแม่ว่าโอเคสำหรับแม่นะ
อันนี้คือเด็กทำได้เลยเพราะไม่เผ็ด นะ เด็กนะ
แม่เด็กอยู่นะคะ
เด็กทานได้แม่เด็กอยู่
หนูก็เด็กอยู่ค่ะ
อืม
แม่ชอบทานอาหารเด็ก
นี่ อันนี้ปลา
อืมค่ะ
นี่กับปลาครับ
หนูลองปลาเผาไหมคะลูก
ครับโอ้
ลองเนื้อปลาเผาไหมคะหนูลองเหลือดึงเลยค่ะนะขาวๆอ่ะลูกหนูลองเลยระวังก้างนะลูกตรงนั้นมีก้างค่ะลูกเดี๋ยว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 ลูกก้างไหมก้างไหมระวังนะลูก
เริ่มเริ่ม นะครับมา ลงกลางนะ
ได้เลยค่ะ
มีไหม
นะคะ
ไหนไม่มีแล้วค่ะลูกโอเค ระวังนะลูก
วางกล้างนะคะ
อร่อย
อืม
ปลาไม่มีกระดูกปลามีแต่ก้าง
เด็กๆทานปลาก็ระวังก้างนิดนึงนะคะ
อืม
แต่ปลาเขาสดดีนะพ่อเนาะ
อืม
เอาอีกไหมลูก เอาอีกไหมคะลูก
ไม่เป็นไรค่ะ เนื้อปลา
อืม
อร่อย
อืม
น้ำจิ้มนี่แซ่บ
แซ่บมากอันนี้ก็อร่อย
ครับ
นะ
แซ่บมากกว่า
เนื้อปลาหนูเอาข้างหน้าเราหกที่โต๊ะ
ครับกล้างเต็มเลยแต่ต้องออกนะครับ กินเข้าไปทีเดียวติดคอทีนี้
โอ้
กล้างเลย แต่กล้างปลาทับทิมนี่ใหญ่มาก ไม่เหมือนจะปลาทูเลยพวกนี้นะแบบก้างเล็ก ดูยากอันนี้ดูง่ายๆหน่อย
เวลาทานต้องระวังนิดนึงนะพ่อ
ใช่ ถ้าจิ้มทีนึงก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่า ก้างชิ้นใหญ่ มา
เอาโต๊ะเอาพ่วง ตรงมันอย่างพ่วง
นี่ผม ปลาทับทิมครับแล้วก็ราดไปน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ย
อืม
ก็กินนะครับ น้ำจิ้ม
มันไม่กินข้าวเหนียวหนู หนูเรื่องเขาจะเป็นอย่างนี้หนูก็หนูก็ต้อง ตรงนี้ครับกิน หนูครับ วางก้างแล้วหรอก เขาบอกหนูด้วย
อืม
อืมคือ
อืม อร่อย
อืม
อืม เริ่มได้ใช้มือแล้ว อืมตัวใหญ่เนี่ย แน่ ใส่ซีฟู้ดไป ตามด้วยผัก
อืม
ผมกินอย่างนี้อร่อยอืม
อืม
อืม
<laughs> เข้าปากแทบไม่ได้
อืม อืม ก็ตาม อืม สุดยอด อืม
อืม อืม นี่พ่ออร่อยที่ตรงเนี้ย
อืม
<laughs>
ไส้แตก
โอ้โห นี่มาทั้งสวนแล้ววะเนี่ย
นี่เขาไว้เวลา
<laughs> พ่อเอาถุง
หมัก ใช่ไหมเวลาหมักเวลาอะไรของปลา
ใช่
อืม
คือ
เวลาได้กลิ่นหอมๆป่ะใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาเวลาเขาย่างอะไรเงี้ย
ดับกลิ่นคาวหรือเปล่า
น่าจะเป็นไปได้น่าใช่ กับกลิ่นคงกลิ่นคาว
อืม
กลิ่นคาวปลา อื
อร่อยมันอยู่ในทะเล
ม
หืม
อร่อยจนอยู่มันอยู่ในทะเล
น้ำจืดวะลูก อืมร้อนอืด
อืม
โอ้ย <laughs> กระจาย
อืม
อือหือ กระจายจริง นี่ได้มาแล้วนี่
อืม อืม
อื้อหือลูกก็อืม
อืม
พ่อก็อืม อันนี้เป็นการกินที่เลอะเทอะมาก
อันนี้แค่ ครึ่งแรก ครึ่งแรกของตัวปลา นี่ครับอืม อืม ปลาหวานกินกับซีฟู้ดเผ็ดๆเข้ากันหวานเผ็ดเปรี้ยวครบเลย
เนื้อปลา
มันเกี่ยวครบเลย
เนื้อปลามันสด
อืม ของปลาสดมากเนี่ยฮะ อืม
อืม
อืม ตอนนี้เราก็กินหมดไปแค่ครึ่งเดียว ยังเหลืออีกครึ่งนึงนะครับผมที่อยู่ด้านนี้นี่อีกครึ่งหนึ่งอยู่ข้าง อีกฝั่งหนึ่ง วันนี้กินครึ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินอีกครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งให้พวก ให้พี่น้องๆกินค่ะ
นะคะ โอ้โห โอเคครับผมครับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยววันหลังเราจะมากินอะไรกันอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กด
subscribe กดกระดิ่งนุ่งนิ่งนุ่งกิ้งด้วยนะคะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวไปจับปลาใหม่ก่อนนะคะ
ดำน้ำบุ๊บปุ้ง
บุ๊บ